ภาพบรรยากาศค่ะที่บึงใหญ่วันนี้ น้ำขึ้นค่ะ น้ำขึ้นเยอะเลย ไปดูปลาบืนกันค่ะ ไปไป ดูปลาบืน ไปดูใกล้ๆกันค่ะ โอ้ย ปลาจะบืนค่ะ ปลาเตรียมจะบืน โอ้โหใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้โหฝั่งโน้นด้วย ริมฝั่งไปหมดเลยค่ะ ว้าย สามตัวค่ะเรียงกันอยู่นี่ โอ้ยอุ้ยใหญ่มาก ดิ้นอยู่ทางโน้น ใหญ่มาก แล้วก็มองไปฝั่งโน้น นกเรียงกันเลยค่ะ ไปค่ะ ไปดูใกล้ๆอีก อุ้ย ตัวอ้วนมากค่ะ ตัวอ้วนมาก อุ้ย นี่อีกกลุ่ม นี่อีกกลุ่ม มุดเข้าไปในหญ้าแล้วค่ะนั่น วันนี้คุณยายมาโซนนี้ค่ะ โอ้ย มองไป น้ำ น้ำกว้างค่ะ ว้า ตัวนี้ทำไมใหญ่จัง มาเป็นรอบๆ มาเป็นรอบๆ โน่น โน่น ออกบึงใหญ่แล้ว ออกไปกลางบึงแล้วกัน ทางโน้นจะมีน้ำไหล ถ้ามีน้ำไหลอ่ะ ปลาก็จะไปอยู่ตรงคลองน้ำไหล คุณยายยังไม่ไปค่ะ ทางโน้นน่ะ นู่น ดูปลาคู่นี้ สามค่ะ ไม่ใช่คู่ด้วย สามตัวเรียงกันเลย สามตัวเลย เรียงยาวเลยค่ะ อืม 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 นู่นนู่นนู่นดันหญ้าไปเลยค่ะ นู่น นู่น นี่ นี่ก็จะบืน นิ่งเลยค่ะ นี่ยาว <laughs> นี่ นิ่งยาวเลย อู้ อู้ น่ะหางเขานะ โอ้ ดิ้นปุ๊กปักปุ๊กปักริมฝั่งเลยค่ะวันนี้ ฝั่งทางโน้นด้วย โอ้น มืดจังโทรศัพท์ ดูน้ำน้ำ อืม มาใกล้เลยค่ะ ดูใต้หญ้า ดูค่ะ อยู่ใต้หญ้านะนั่นนะนั่นนะ นั่น นั่น อยู่ใต้หญ้าทั้งหมด อู้ตัวนั้น ตัวนั้น ตัวนั้น เห็นแต่หางโผล่ เห็นแต่หางโผล่ นั่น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  ปลาอยากจะบืนค่ะ กำลังจะเริ่มบืน อืม อยู่ริมฝั่งเต็มไปหมด ที่บึงใหญ่ค่ะ ที่บึงใหญ่ บึงกว้าง เขาขึ้นมาบืนนะ ไม่รู้เขาจะบืนไปไหน อืม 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 ดันหญ้าขึ้นมานะคะ อุ้ย เห็นแต่หาง เห็นแต่หาง นั่น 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 อยู่ใต้หญ้านะคะ นั่นน่ะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว มุด แอบดีจังเลย อื้อหือ ในกอหญ้านะคะ เตรียมต่อแถวกันเลยค่ะ บืนต่อแถวกันเลย อืม กิน <laughs> กินปลาฟุ้งเลย บืนบืนบืน บืนบืน ตามกันเลยค่ะ เป็นแถวเลย อืม โอ้โหใหญ่ มุบมุบปุ๊บเลยค่ะอยู่ในกอหญ้าตรงนั้นน่ะน่ะน่ะ น่ะ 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 หญ้าหนาหนานะ จะอยู่กี่ตัว โอ้โห นู่นนะคะนู่นน่ะ เป็นสิบ โอ้ยาวมากค่ะตัวนี้ เนี่ยเอาหัวมามุดบนกิ่งไม้แล้วก็ นี่ริมตลิ่งอยู่ตรงนี้ริมฝั่ง ริมฝั่งบึงค่ะ ริมฝั่งบึงเขาจะเตรียมบืน ขึ้นมาเยอะค่ะ อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืม จะเตรียมบืนขึ้นฝั่งค่ะดู ดูค่ะดู หางเนี่ยหางเนี่ย อืม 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 เหมือนแม่กับลูกอีกแล้ว ทำเป็นแม่กับลูก นี่แหละ ชัดเจนนะคะ ผสมพันธุ์ชัดเจน เนี่ย แต่ตัวผู้เนาะแต่ตัวเล็ก โอ้ นู่นนะคะ อืม ยาวเป็นเม็ดเม็ด โอ้อยู่ห่างถึงฝั่งเลยค่ะนี่ นี่ นู่นหัว <laughs> ทางนี้อีก ทางนี้ก็เกี่ยวกัน อืม อืม โอ้โหไปแล้วค่ะนู่นนู่นนู่น พญานาคแน่เลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ว้าว โอ้ บิ๊กบิ๊กบิ๊ก เออ อืม มันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติมากค่ะกำลังบืนอีกกำลังบืนอีก อ้ายดูค่ะดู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  นั่นนั่นนั่น นั่น ดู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  อุ้ยตามกันขึ้นมาเอาเอาไปไปไป อุ้ย อยู่ใต้กิ่งไม้ เอ้ยเป็นแถวมาค่ะ นู่น นู่น นู่นค่ะนู่นน่ะขึ้นแล้วค่ะนู่นนู่นนู่น นู่นโอ้ยกลับลงไปอีก เอาอุ้ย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  เอ้ยเป็นกลุ่มเลยค่ะ ว่าวันนี้ปลาบืนนะ <laughs> คุณยายว่าปลาบืนแน่ค่ะเขาขึ้นฝั่ง อืม นู่น โอ้ย โอ้ยสามตัวสี่ตัว อุ้ยขึ้นเยอะเลย ไปแล้วนั่นอยู่ใต้ไม้ <laughs> เกตดูพวกเขา โอเคค่ะคุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะว้ายอยู่ใกล้ๆ คู่นี้คู่นี้คู่นี้ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ฝากกด love กดไลค์ให้คุณยายกับหลานๆ เจ อาร์ ด้วยค่ะ คุณยายพามาชมปลาขึ้นเองตามธรรมชาติวันนี้ ที่บึงใหญ่ค่ะ ภาพบรรยากาศข้างๆบึงใหญ่ ไปทางโน้นเลย ปลาเขาก็จะขึ้นเองวันนี้ เพราะว่าน้ำขึ้น เขาจะขึ้นตามธรรมชาติค่ะ คุณยายคิดว่าคงจะเป็น ปีละครั้งนั่นแหละ เพราะว่า นานๆจะเห็นทีหนึ่ง แบบนี้เหตุการณ์แบบนี้ที่เขาพวกเขาขึ้นฝั่ง เยอะๆขึ้นเองตามธรรมชาติเขาค่ะ <laughs> บึงใหญ่ บึงใหญ่ที่ไหนใช่ไหมคะ ถามบึงใหญ่ที่เขตประเวศค่ะ กรุงเทพมหานคร bye bye ค่ะปลาใหญ่ขึ้นอีก โอ้ยไม่อยากไปไหนเลยดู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 ค่ะ ใหญ่มาก ภาพบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติที่บึงค่ะ ดูค่ะ ใหญ่มากค่ะ แล้วเขาก็ดิ้น อยู่ตลอดเลย เยอะมาก วันนี้ค่ะ วันนี้สงสัยวันนี้แค่วันเดียว ปลาเขาจะไม่ขึ้นหลายวันหลายรอบ เพราะทุกวันทุกวันไม่เคยเห็นนะคะ ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้ นี่นิ่งอีกแล้ว เนี่ย นี่คือเขาผสมพันธุ์ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ ฝากกดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ เก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โอ้ เครื่องบิน